กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็จะมีสูตรหวยลาวมานำเสนอกันอีกแล้วนะจ้า หวยลาวสูตรเด็ดๆเด้อจ้า ก็คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการจัดทำข้อมูลทั้งหมดเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำเด้อจ้า งวดนี้จะได้ตัวเด็ดตัวใดมาเบิ่งกันเลยนะจ้า มาเรียนเลขกันเลยนะจ้า เลขลาว เลขลาว งวดนี้ออกวันที่ 8 เด้อจ้า เดือนกุมภา 64 สูตรก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างนะจ้า ก็ขออภัยนำเด้อจ้า แต่ก็ดีใจนำเด้อ สำหรับคนที่โชคดีถืกหวยทุกงวด ได้ 2 ได้ 1 ได้ 8 ได้ 6 ได้ 5 28 21 25 26 61 68 8 1 5 1 6 5 5 8 เด่น 2เด้อพี่น้องเอ้ยงวดนี้เด่น2เด้อ แล้วก็เน้นๆจับเน้นๆคัดเน้นๆ เน้นๆ1โลดเด้อพี่น้อง1กับ2โลด ส่วน3ตัวเด้อพี่น้อง3ตัว3ตัวก็สิเอา8ใส่เด้อพี่น้อง8 2 1 8 2 5 9 6 1 9 6 8พี่น้องมักตัวไหนก็จับเอา9เอา8ใส่โลดเด้อตีเป็น3ตัว เพื่อโชคถึก3ตัวเด้อพี่น้อง แล้วก็มีตัวชอบเน้นๆ ชอบเน้นเด้อพี่น้องเด้อคัดเน้น ชอบหลายชอบแฮงก็28เด้อพี่น้อง 28 21สูตรหวยกว่าจะคำนวณได้ก็ช้านิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ โปรดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อพี่น้องเด้อ21แล้วก็68 58ตรงจิตตรงใจกันบ่พี่น้องชอบตัวไหนก็เลือกมันเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำเด้อจ้าก็มีถูกแน่ ผิดพลาดแน่เนาะงวดใดถูกก็ดีใจนำเด้อ เลขดีเด่นก็มีหวยไทยหวยลาวหวยฮานอยส่วนหวยฮานอยนั่นถูกซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อไปติดตามรับชมกันเอาเด้อมีโชคมีลาภกันซุมื้อเลยเด้อหวยฮานอยนั่นเข้าอย่างดี ถูกซุมื้อรวยซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้าวันนี้ก็กราบสวัสดีเด้อจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดนะจ้าอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อรับชมกันไปก่อนเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำเด้อจ้า คำเตือนเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้าการจัดทำข้อมูลทั้งหมดเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดเด้อจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีบ๊ายบายโชคหมานร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงกันสู่คุณสุขคนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย